นะฮะสำหรับ top หนึ่งสำหรับวันนี้ของเราก็คือดราม่าพลอยเฌอมาลย์ต่อเนื่องชาวเน็ตเบนโยงคนดัง
ว้าย
อุ้ยตายแล้ว เพราะว่าเมื่อวานที่เราคุยกันไปคุณปูนจำได้ใช่ไหม
จำได้สิ
ว่าเรื่องราวของคุณพลอยเฌอมาลย์เกี่ยวกับเรื่องของการไปทริปต่างจังหวัดเออแล้วก็
ค่ะ เออไปสุราษฎร์นี่
เออบ่ได้มีการกักตัวใดๆเป็นการเที่ยวทริปกักตัวทริป
เออ เออ
ได้ไหม
ทิปทิปทิปอืม
เออนั่นแหละทำให้ชาวเน็ตเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียว
ค่ะ
ซึ่งซึ่งวิจารณ์เป็นการวิจารณ์ข้ามวันเลยนะ แม้ว่าจะมีเทรนด์ Twitter ต่างๆออกมา โอ้โห ดุลแล้วแต่เรื่องของพี่พลอย เรื่องของคุณพลอยก็ยังไม่เว้นที่จะมีการออกมาคอมเมนต์อ่ะไปดูคอมเมนต์กันสักหน่อยว่า
ค่ะ
มีใครพูดว่าอย่างไรกันบ้างนะครับผม เขาบอกว่าเนี่ยเคสของคุณพลอยเฌอมาลย์เนี่ยเอ่อให้เห็นแบบนี้มากจริงๆเออจริงๆ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้สนใจอะไรเลยด้วยซ้ำนี่เขาพูดอย่างนี้เลยนะ นี่เราเอามาจากข้อความเอ่อด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ย คนชั้นกลางก็คือไม่ไม่ไม่ได้มีกินอยู่แล้วอืมจะต้องกักตัว
เออ
บางคนต้องปิดธุรกิจพักธุรกิจ
ค่ะอืม่
แต เธอหนีไปเที่ยวอย่างสบายอกสบายใจ เออ เราจะกักตัวไปเพื่ออะไร
ว้าย
เอออืมยังมีอีกในคุณพูดอ่านสิ
ก็ต้องบอกว่ามีชาวเน็ตนะคะมาเทียบไทม์ไลน์กันเลย
เออ
คือล่าสุดเนี่ยที่คุณพลอยออกมาโพสต์เรื่องไทม์ไลน์วันที่ ยี่สิบแปดเป็นภาพในดงกล้วยแต่ว่าในไทม์ไลน์ที่คุณพลอยแจงออกมา
อ่ะ เออ ค่ะ
บอกว่าอยู่ในโรงแรมแต่ว่าภาพในโพสต์ในอินสตาแกรมคืออยู่ในดงกล้วยเออที่จังหวัด
ดงเดี๋ยวดงกล้วยแต่คือมันอยู่ในร้านกล้วยใช่ไหมอ๋อ
เอออยู่ในร้านกล้วยเขา
ไม่ใช่ดงกล้วยเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
เขาก็เลยบอกว่าอันนี้ไทม์ไลน์ที่พลอยเขียนเนี่ยเป็นไทม์ไลน์ทิปหรือเปล่า
อุ้ยมีคำว่าทีมอีกแล้ว
ใช่เป็นเนื่องจากว่าภาพใน
อืมอืมอืม
Instagram กับไทม์ไลน์เนี่ยมันคนละแบบกันเลยทำให้มีเนี่ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
จ้ะ อืม ใช่
นู่นลามไปถึงรัฐบาลเลยค่ะเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยอยู่ที่รัฐไม่สนใจในการสร้างการภูมิคุ้มกันให้หมู่คนหมู่มากกับเธอ
เออ
เออแล้วจะรักษายังไงต้องทำอยู่แล้วถ้าเกิด
อืม
อยากจะลดอัตราการเสี่ยงรับการแพร่เชื้อเนี่ยเศรษฐกิจกลับมาได้เร็วเนี่ยก็ต้องทำโทษ
ทุกกรณีต้องเออ
นางเอกสาวคนนี้นะไม่ใช่ว่าเป็นดาราแล้วลดโทษได้
อืม เออ
เออดังประชาชนธรรมดาเดินทางข้ามจังหวัดไม่กักตัวจับนะ
อ่ะ จับเออ
ทำไมดาราตำรวจไม่ทำอะไรเลยไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย
คุณคุณคุณใจเย็นคุณใจเย็น
อ๋อไม่ใช่ดิฉันพูดตามชาวเน็ต
อ๋อชาวเน็ตเขาเขียนมาโอเคโอเคอีฉันก็ตกใจเอออีฉันก็ตกใจ
ใช่ อ๋อไม่ใช่ อ่ะต่อต่อชาวเน็ตว่ายังไงแม่
<laughs> ชาวเน็ตยังว่าต่อเพราะว่าชาวเน็ตบอกว่าเรื่องของเคสคุณพลอยคือเรื่องของการไปเที่ยวใช่ไหม
เออ
แต่คุณพลอยติดไง
เออ
แต่เขาก็กลับโยงไปอีกบ้านหนึ่งไงจำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงอพี่ชมพู่อ่ะ
ยังไง ไปเกาะกูด
บ้านพี่ชมพู่ไปเกาะกูดยกบ้านเลยแต่บ้านพี่ชมพู่เนี่ยเขาไม่ติดไง
เออ ใช่
เออเขาก็เลยออกมาบอกว่านี่เลยเออเห็นด้วยครับอืมเห็นด้วยครับสถานการณ์แย่อยู่แล้วดาเอ่อคราวก่อนก็กักตัวไปแล้วทะเลก็เหมือนกันงงไปเหมือนกันจ้าอืมส่วนอีกบ้านหนึ่งอย่างบ้านของชมพู่เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะที่ไปออกไปเที่ยวแต่ดีนะที่ไม่ติด
อืม อ่ะดิฉันขอย้อนเคสคุณพลอยนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าการเดินทางในแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยการเดิน
เออ อืม อ่า
เดินทางข้ามจังหวัด หลายๆจังหวัดจะมีมาตรการค่ะคุณผู้ชมคะอย่างเช่น จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเขาออกมาตรการตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนแล้วว่าใครเดินทางเข้าจังหวัดเนี่ยต้องกักตัวแต่ทำไม
เออ อืม
ทำไมถึงไม่กักตัวแล้วมีเรื่องแซ่บกว่านั้นอีก
เออเอออันอันนี้นี่คุณคุณไปรู้มาแล้วนี่คุณไปรู้เออ
ใช่ นี่พอเกิดคุณพอติดโควิดป้าง
ใครโทรหาคุณ
แหล่งข่าวแหล่งข่าวที่สุราษฎร์โทรหาดิฉันเลยบอกบอกว่า
เออเลิศชอบ ว่า
เออเนี่ยมันมันมีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ด้วยเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยได้โทรไปแจ้งแล้วเรียบร้อยแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า อืม อ๋อคือ
ไม่ได้มีการตอบกลับ
คือตอนตอนที่คุณพาไปถึง
เดินทางจากจังหวัดปลายทาง
อ่าถึงจังหวัดปลายทางเนี่ยมีได้มีเจ้าหน้าที่โทรไปแจ้งแล้วว่าอ่า
อืม ใช่ต้องกักตัว
คุณจ่าคุณมาที่นี่เนี่ยเขามีมาตรการต้องกักตัวนะครับ
เอ
อ่าแล้วคุณปาตอบว่าไง
อ ก็ก็อุ้ยพูดได้เหรอ
ยังไงอ่าพูดแบบซอฟๆพูดแบบซอฟ
ก็ก็ไม่ได้ก็เห็นกันอยู่ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามแค่นั้นเอง
ๆอ่าก็ ก็คือเป็นการเลี่ยงไม่ได้ปฏิบัติตามอ่า
ใช่แต่ว่าดราม่าของชาวเน็ตยังไม่หยุดนะแม่จ๋า
ยังไงครับผม
งงมากงงที่อยู่ๆไปโยงคุณปาวานศรีพันวา
อ๋อเอ้า
งงปะงงปะ
คือไม่คือประเด็นคือว่าอ๋อที่เขาไปโยงนี่เราเข้าใจเพราะว่าก็อาจจะเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เดี๋ยวนะคุณปาวานอยู่
อยู่ภูเก็ต
อยู่อยู่ภูเก็ต
เออ
แล้วการไปต่างจังหวัดข้ามจังหวัดมันก็มันต้องกักตัว
มันก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน
แล้วการเดินทางจากสุราษฎร์ซึ่งสุราษฎร์อยู่เกาะสมุย
ใช่
แล้วเรื่องเดี๋ยวนะกำลังงงว่าโยงไปได้ไง
ต้อง งงชาวเน็ตมากเลยนะคะชาวเน็ตต้องไปอ่านหนังสือนิดนึงนะคะเออโมโห
เออไม่คือคือเรามองว่าเรื่องเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์วิจารณ์ได้แต่วิจารณ์ปุ๊บแล้วไม่ให้มันอยู่ในหลักการว่าเฮ้ยถ้าไปโยงเพิ่มเติมเดี๋ยวมันก็กลายเป็นดราม่าเยอะไปกว่านี้เออ
ใช่ ใช่และงานนี้ทีมข่าวของเรานะคะพอมันมีการโยง
โยงคุณปาวานใช่ไหมอ่ะ
เรื่องดราม่าใช่ต้องบอกก่อนว่าเขาโยงยังไงเขาบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยก็มาเมนตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กแล้วบอกว่า
เออ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอ่ะ
เออเนี่ยคงไปเจอปาวานด้วยมั้งเพราะว่าเป็น target เดียวกันทีนี้เราก็เลยยกหูค่ะโทรหาคุณปาวานนะคะแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยมันมีประเด็นนี้มานะพี่วานมันเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นพี่ปาวานนะคะก็บอกว่าโอ๊ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้มันเป็นปัญหาหรืออะไรเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยคือคุณปาวานเนี่ย
เออ เออ จ้า อืม จ้า
กำลังรักษาตัวเนื่องจากว่าเออเขาประสบอุบัติเหตุเออแล้วก็วอนชาวเน็ตอย่าโยงเลย
อุบัติเหตุอื ม เออ
ซึ่งเอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะชาวเน็ตจ๋าถ้าเกิดจะโยงจะเอ่ยถึงใครก็ต้องเช็คดีๆนะคะเพราะว่าสาวพลอยเนี่ยเขาไปสุราษฎร์แต่ปาวานอยู่ภูเก็ต
อืม เออเออเออ เออ อยู่ภูเก็ต
ซึ่งในช่วงนี้สถานการณ์การควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัส
คนละจังหวัด
สิบเก้า เนี่ยแต่ละจังหวัดเขามีมาตรการควบคุมที่แตกต่างออกไป
เออ ถูก
ยิ่งจะเดินทางจากพื้นที่สีแดงคือกรุงเทพเนี่ยหรือหลากหลายจังหวัดเนี่ย
ถูก อืม
ก็ต้องคุมเข้ม
เออ
ไม่ใช่อยากจะเดินไปไหนไปไหนก็ไปนะคะเออวานชาวเน็ตเช็คข้อมูลก่อนนะคะแม่
เออจริงๆจริงๆจริงๆเออแต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปว่ามันต้องเช็คอะมันต้องเช็คมันต้องเช็คข้อมูลก่อนไม่ใช่แบบอยู่ๆปุ๊บคุณจะโยงใครมาสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มเจ็ดสุ่มเจ็ดสุ่มเจ็ดสุ่มแปดก็ไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ต้องเช็คข้อมูลจะได้ดูแบบโอ้มีความรู้ใดๆเออ
จะได้เมาส์มันๆ เออ เออ
จบข่าวห้าอันดับเป็นไงแต่ละข่าวถือว่าแซ่บนะ
แซ่บ
เออ
ต้องบอกว่าเรื่อง
ไม่แต่คือคือเรากำลังกำกำลังรอลุ้นอยู่ว่าคือตอนนี้เนี่ยในในในอินสตาแกรมของคุณพลอยเนี่ยเอาเปิดดูตอนนี้เลยดีกว่า
เออ
<laughs> ยังไม่มีการเคลื่อนไหว
ใช่ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรยิ่งยิ่งไม่เคลื่อนไหวชาวเน็ตยิ่ง
ยังไม่มีการเคลื่อนไหวเออ
ยิ่งโจมตี
มันเหมือนเคสก่อนหน้านี้
ก็เหมือน
แต่ไม่แต่แต่ไม่เพราะเคสก่อนหน้านี้คือเป็นการปิดบังไทม์ไลน์
ใช่ใช่
เออแต่อันนี้คือคุณพลอย
ไทม์ไลน์ทิพย์
ออก <laughs> เราไม่รู้เขาอาจจะเป็นจริงก็ได้เราไม่รู้ไง
เอาเธอจะเป็นจริงได้ยังไงล่ะก็ไทยไทม์ไลน์พิมพ์อีกอย่างรูปอีกอย่าง
เอออ่ะ
เออ
เอาที่เอาเอาที่ว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาไปสืบเสาะแล้วกันว่า
เออ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องจริงคือเรื่องไหนเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะมีสรุปกันออกมา แล้วก็คุณพลอยคงจะออกมาก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจแล้วก็เป็นการเตือนไปว่าถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวไหนช่วงนี้พักก่อนนอนอยู่บ้าน
พักแม่
เออ
โควิดโคใจ
ใช่ไหม
น่ากลัววู้
จะอยู่ใกล้ๆกันหน่อยก็แบบปิดแมสนิดนึง
อ๋อ
วันนี้แมสน่ารักนะจะไปส่งกับข่าวเพราะข่าวแซ่บเหลือเกินวันนี้
ใช่
อ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้น เราก็มีกำลังใจดีๆ จากคนบันเทิง อันนี้เป็นเอ่อหลัวเป๊กหลัวเป๊กของน้องนุชต่างๆ ส่งกำลังใจมาให้กับทีมแพทย์พยาบาลและก็ประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ
วันนี้นะเป็นคลิปของหนุ่มเป๊กผลิตโชคอารยนบุตร
อ่ะ
ที่มาส่งกำลังใจกันครับผม ขอบคุณพี่เป๊กด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมเป๊กผลิตโชคนะครับผลิตโชคนะครับวันนี้นะครับวันนี้นะครับตั้งใจนะครับที่จะมาให้กำลังใจทุกคนนะครับกับกับทุกคนที่กำลังเผชิญหน้านะครับกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับโควิด สิบเก้า นะครับนะครับก็ก็จริงๆแล้วจริงแล้วก็ก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับผมก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นเหมือนกันแต่เราจะต้องรอดไปด้วยกันนะครับยังไงผมก็ขออนุญาตนะครับให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่คิดว่าน่าน่าจะเป็นโควิดนะครับก็ขอให้ขอให้รักษาสุขภาพแล้วก็หายไวๆนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้เป็นโควิดนะครับก็ขอให้ช่วงนี้นะครับก็เราจะต้องตั้งใจนะครับทำให้ได้ดีที่สุดเลยนะครับก็คือเราก็ต้องอาจจะต้องต้องปกป้องตัวเองนะครับจากจากเชื้อโรคใช่ไหมครับใส่ถุงมือใส่แมสอะไรแบบนี้นะครับก็ก็อยากให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยกันนะครับเราจะต้องรอดไปได้ด้วยกันนะครับก็ยังไงผมผมและและศิลปินจากแกรมมี่ทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็แล้วแล้วสถานการณ์ดีขึ้นคงจะได้เจอกันครับ
อ่า
ก็เป็นกำลังใจจากพี่เป๊กนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าจะมีคลิปท้ายๆแบบนี้จากคนบันเทิงนะครับทั่วทั้งวงการเลยมาส่งมอบกำลังใจดีๆนะครับในช่วยกันผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ไปได้วันนี้นะฮะเวลาหมดหมดเวลาของคมชัดลึกบันเทิงของเรานะฮะไลฟ์วันนี้แล้ว